สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ตุ๋ยจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวห้างใหม่นะคะ ในกรุงเทพที่เพิ่งเปิดใหม่นะคะ เป็นห้างที่อยู่ใกล้ๆกับสถานทูตญี่ปุ่นนะคะ อืม ตุ๋ยก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเหมือนกัน รอบนี้มีโอกาสนะคะ มีเวลานิดนึงก็เลย พาเพื่อนๆแวะมาดูนะคะ พอดีว่า จะมาซื้อของฝากด้วยนะคะ ก็พอดีที่ห้างนี้นะคะ ก็มีร้านร้านผ้าไหมที่ ที่ตุ๋ยชอบแล้วก็ต้องซื้อเป็นของฝากประจำเลยนะคะ มาทีไรก็ต้องซื้อทุกครั้งนะคะ แล้วพอดีว่าร้านผ้าไหมที่นี่นะคะ มีโซนสำหรับให้ทานอาหารด้วยนะคะ เขามี ร้านอาหาร อยู่ในร้านผ้าไหมด้วยนะคะ ที่โตเกียวก็มีนะคะร้านนี้นะคะ ก็เลย เห็นบรรยากาศสวยๆนะคะ ก็ ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ห้างใหม่ อยู่ใกล้ๆสถานทูตญี่ปุ่นนะคะ แถวลุมพินีค่ะ เป็นห้างเปิดใหม่ เอ่อ เป็นตึกสองตึกอยู่ข้างๆกันนะคะ เพื่อนๆ ถ้ามีโอกาส มีเวลาก็ แวะมาเดินเที่ยวได้นะคะ มีร้านค้ามากมายนะคะ ร้านอาหารก็เยอะนะคะ ตอนที่ตุ๋ยมาเนี่ย คนเดินน้อยมากนะคะ ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ว่า เอ้ย ร้านเพิ่ง ห้างเพิ่งเปิดใหม่ ทำไมคนน้อยจังนะคะ แต่ร้านเขาแต่งสวยแต่งดีมากๆเลยนะคะ ทุกโซน มีมุมให้ถ่ายรูปแบบสวยสะอาดนะคะ เพื่อนๆ บ้านหลังนี้นะคะ ตุ๋ยไม่ได้ลงไปดูใกล้ๆนะคะ แต่ว่า มองจากร้านอาหารที่ตุ๋ยนั่งทานนะคะ ก็เห็นชัดมากและสวยด้วย นี่ค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศร้านผ้าไหมนะคะ อยู่ชั้นสองนะคะ เขาจะเป็นโซนร้านอาหารนะคะ อาหารเขาก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ อืม นั่งตรง เอ่อ เคาน์เตอร์บาร์ที่ติดกับ ริมหน้าต่างนะคะ เพื่อนๆก็จะมองเห็นบ้าน ตุ๋ยไม่รู้ว่าบ้านอะไรนะคะ ตุ๋ยก็ เอ่อ ไม่ได้ลงไปดูนะคะ แต่ว่ามองดูแล้วแบบโอ้บ้านสวยจังเลย นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ พามาดูเมนูค่ะ พอดีว่าเขามีอาหารชุดนะคะ ในวันธรรมดา ก็แล้วแต่ว่า เอ่อ จะมีเมนูอะไรในแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันนะคะ เมนูแบบน่าทานทั้งนั้นเลย เพื่อนๆของหวานแบบ อื้อหือ ลอดช่องอย่างเงี้ย เออ นานๆจะได้มาเจอ นานๆจะได้ทานนะคะ ก็เอาบรรยากาศรอบๆห้างมาให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะคะ ระหว่างที่รออาหารก็เดี๋ยวเดินถ่ายบรรยากาศในในร้านให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ที่เห็นเป็นสีๆนี่นะคะ นี่เห็นเห็นร้านหรือยังคะ ชื่อร้านหรือยังคะ เออ ที่เป็นสีสีเนี่ยก็คือสีโทนผ้าไหมนะคะเพื่อนๆ เส้นไหมนะคะ เส้นไหมไล่ไล่เฉดสีของแต่ละสี แล้วเขาก็มาวางให้ชมกันนะคะ แล้วก็มีกี่ทอผ้าด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ทอผ้าไหมลายสวยงามเลย อืม ตุ๋ยจะไม่เอ่ยชื่อร้านนะคะเพื่อนๆ ถ้าเห็นป้ายแล้วเพื่อนๆก็จะรู้เองนะคะว่าร้านชื่ออะไรนะคะ เป็นร้านที่ตุ๋ยชอบมาก เพราะผ้าไหมเขาสวยนะคะ เพื่อนๆดู นี่เป็นเป็นเส้นไหมทั้งหมดเลยนะคะ สีสันแบบอื้อหือเอามาทอผ้าไหมสวยๆให้เราได้ได้ใส่นะคะ เมนูแรกมาแล้วนะคะ นี่ไส้กรอกอีสาน มาแบบผักแปลกมากเลยนะคะ เอ่อ เสิร์ฟมาพร้อมผักกาดหิน ผักกาดหิน ตุ๋ยออกเสียงถูกหรือเปล่าคะ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เออ ก็นี่แหละค่ะบรรยากาศรอบๆเนี่ย ตุ๋ยชอบชอบบ้านหลังนี้มากเลยนะคะ เออ มองลงไปเขาต้องเป็นบ้านอะไรสักอย่างที่เขาเอามาสร้างโชว์ไว้ ไว้ให้ให้ เอ่อ ลูกค้าที่มาในห้างได้ชมกันนะคะ เพื่อนๆเนี่ยสวยไหม ตุ๋ยว่าสวยสวยมากเลยนะคะ มองไปยังชอบเลยว่า เออ เขาเข้าใจสร้างเนาะ วันนี้นะคะ เมนูที่ตุ๋ยสั่งมานี่ก็เป็นอาหารทางภาคใต้นะคะ หมูผัดเผ็ดยอดมะพร้าวอ่อนนะคะ ผัดเผ็ดแบบใต้เลยนะคะ แบบรสชาตินี่โอ้โหจี๊ดจ๊าดแบบหายอยากเลย นี่ ก็จะมีข้าว มีผัดเผ็ดหมูนะคะ แล้วก็ซุปนะคะ ซุปน่องไก่ อืม แล้วก็ไส้กรอกอีสานนะคะ อยากทาน เพราะว่า เออ ไส้กรอกเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะจะทานได้ทุกที่นะคะ เอ่อ ตุ๋ยก็ชอบเหมือนกัน แต่ว่าต้องเลือกทานนะคะ แล้วก็คุณสามีก็สั่งเป็นเซตผัดขี้เมานะคะ ผัดขี้เมา แล้วก็จะมีซุปมาด้วยนะคะ นี่ ผัดขี้เมาทะเลเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ แบบอื้อหือ หลังจากทานเสร็จแล้วนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาแบบ มาเดินชมห้างนะคะ บรรยากาศแบบ เขาจัดแต่ละมุมได้สวยงามมากเลยนะคะ เพื่อนๆแบบโอ้โหถ่ายรูปเนี่ยสวยทุกมุมนะคะ คือจากห้างนะคะ ไปสถานีรถไฟเพลินจิต มีรถบัสรับส่งฟรีนะคะเพื่อนๆ อืม ขากลับตุ๋ยก็นี่แหละค่ะ นั่งรถบัสของทางห้างนะคะ แล้วก็ ไปสถานีรถไฟเพลินจิต แล้วก็นั่งรถไฟกลับบ้านนะคะ อืม ไม่ต้องขับรถไป ให้รถติดนะคะอืม นั่งรถไฟก็สะดวกสบายนะคะเพื่อนๆ นี่บรรยากาศรอบๆตอนที่นี่ก็ผ่านสถานทูตญี่ปุ่นนะคะ อืม ผ่านสถานทูตญี่ปุ่นตรงข้างๆนะคะ แล้วก็ เห็นชื่อห้างหรือยังคะ เออ ค่ะ ก็เป็นห้างเปิดใหม่นะคะ แถวลุมพินี วันนี้ก็พาเพื่อนๆ มาเดินชมห้างนะคะ ชมบรรยากาศ แถวลุมพินีนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ตุ๋ยฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ใกล้ละ เออ ยอดก็ใกล้จะถึง หนึ่งพัน ละ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ